สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินข้าวกับลาบ นี่ลาบทำเองค่ะ ลาบทำเองน่ากินไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม ก็มีผักโหระพา แตงกวา มีกระถิน มะเขือ บวบงู จ้ามากินด้วยกันข้าวค่ะ ข้าวเหนียวที่เหลือเมื่อวาน ข้าวเหนียวดำ กับข้าวสวยนะคะ เราจะกินข้าวกับมือด้วย มือด้วยผสมกับช้อน มากินด้วยกันเด้อ นี่ค่ะ กระถิน ใบโหระพา ผักกาดด้วย ข้าวเหนียวดำ หอม หอมแขก ซื้อหมูบดจากเฟรนชิพ ที่ตลาดน่ะ ข้าวสวย หอม โหระพา ข้าวเหนียว อร่อย ไม่ได้ใส่พริกเผ็ดมาก กระถิน ใส่พริกนี้ด้วย มากินด้วยกัน บวบงูใครจะต้มก็ได้ลวกก็ได้ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ ก็